ประกันสังคมย้ำ นายจ้าง ผู้ประกันตน ยื่นขอรับประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยจากโควิด-19 สำนักงานประกันสังคมได้มีมาตรการให้ความช่วยเหลือในการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัยให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ในไทย โดยให้สิทธิประโยชน์กรณีว่างงานดังกล่าว แก่ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงาน หรือนายจ้างไม่ให้ทำงาน เนื่องจากต้องกักตัวหรือเฝ้าระมัดระวังการระบาดของโรค หรือไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างต้องหยุดประกอบกิจการ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตราย ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ และลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ให้ลูกจ้างดังกล่าวมีสิทธิได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวัน โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัวหรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือมีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณีรวมกันไม่เกิน 90 วัน โดยในขณะนี้สำนักงานประกันสังคมได้เปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตน ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบดำเนินการยื่นขอรับผลประโยชน์ทดแทนได้แล้ว จึงขอย้ำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนกรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทน สปส. 2-01/7 โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ sso.go.th พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากที่ถูกต้อง นำส่งให้นายจ้างรวบรวมและนำส่งแบบ และหนังสือข้อมูลดังกล่าวข้างต้นในระบบ e-service ส่งมายังสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ หรือทางไปรษณีย์ภายใน 3 วันทำการ นับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-service บนเว็บไซต์ sso.go.th หากข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีภายใน 5 วันทำการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนายจ้างผู้ประกันตน ทั้งนี้หากนายจ้างและผู้ประกันตนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ หรือโทร 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง